สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องเกตเกล Channel นะคะ หนูเกตค่ะ วันนี้เราจะมาทำเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าคือตอนนี้หมอกเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งอาจจะดูยากนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้นะคะคือ น่ากลัวมากค่ะทุกคน เพราะว่าคืออันนี้มันแหลมใช่ไหมคะมันสามารถทิ่มเข้าไปหาอสูรตัวนั้นได้ แต่ว่าต้องใช้แรงกายนิดนึง กลัวหมอกยิ่งคึมอยู่ด้วยนะทุกคน จิ้ม จิ้ม อือหือโดน จิ้มเข้าไป จิ้มค่ะ จิ้มค่ะ เพื่อนค่ะ เพื่อนกลายเป็นอสูรแล้วค่ะทุกคน อือหือ จิ้มค่ะ อยู่ในนี้ก็จิ้มได้ค่ะ จิ้มเข้าไปค่ะ จิ้ม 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 จิ้มไปเลยค่ะทุกคน จิ้มค่ะ จิ้ม จิ้ม <laughs> ตลกอะ เออ เดี๋ยวต้องไปหยิบใหม่ก่อน อุ๊ย นี่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย เป็นขวดเหล้า ถ้าสมมติอยากฆ่าเร็วๆนะคะ ใช้ขวดเหล้าอันนี้แนะนำสุดยอดนะคะ เออ จิ้ม เอาจิ้มจนตาย นี่คืออสูรที่ไม่รู้นะคะว่าเราสามารถจิ้มได้ ก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในนั้นนะอือหือฆ่ายากมากค่ะทุกคน มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะที่จะฆ่าได้ แต่ไม้มันยาวข้อดีอะอืมตอนที่คือมืดมากเราไม่ควรไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกระโดดบี้ด้านหลัง เพื่อจะไปกันนะหมอกครึ้มมากทุกคนอาจจะมองไม่สะดวกนะคะ ขอโทษด้วยนะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไร มองเห็นอยู่ มองไม่เห็นเลยข้างหน้ามีอะไร ไปกันค่ะทุกคน ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรตามมา เออของที่นี่ ดูโอเคเลยนี่ ไม่สะดวกต่อการมองเลย ใช่ทุกคนคือมันไม่สะดวกกับการมองเลยค่ะ ข้างในเฮ้ยทำยังไงดีอะทุกคน เฮ้ย อุ้ยอุ๊ย มาทุกคนแล้ว โอเคค่ะทุกคนกำจัดเรียบแล้วค่ะ อู้หู กลายเป็นหมดแล้วทุกคน แย่แล้ว อ้าว โอ้โห เหมืองอสูร <laughs> มาดิครับ มาดิ มาดิครับ มาดิครับ โอเค โอเคก็รู้ว่าอสูรตัวนี้มันแรง พิษแรงจัง พิษแรงจังนะฮะ มันแหลกค่ะทุกคน มันแหลก อ่าเกียวมาแล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ
อุ๊ย
โอ้ย
เอาเขาติดอยู่คนเดียวเหรอ
<laughs> ติดเยอะเลยค่ะ
เอาเปล่ามันขึ้นได้นี่
ขึ้นได้ แต่ต้องมีอสูรเข้ามาคนหนึ่งค่ะแล้วทุกคนก็จะเด้งออกไปเหลือคนเดียว
จริงเหรอ
จริงแล้วก็อสูรก็จะฆ่าคนนั้นแล้วคนนั้นอ่ะต้องมีอาวุธด้วยนะไม่งั้นจะโดนอสูรฆ่าตายค่ะ
โอ้เราจะพังแล้วต้องไปหาอสูรฆ่าซะหน่อย
ใช่ค่ะ
ดูท่าไม่มีเลยอะ
ค่ะ
อืมนี่มัน
ว่ายตายแล้วเลย
บันไดมรณะ ตึกจะถล่มทุกคน
ไปลบกันค่ะ ไปให้สูเข้ามาก็ได้นะคะ ให้เขาเราก็จะฆ่า เพื่อนเข้ามาสิ
โอเคค่ะทุกคนแล้วระหว่างนี้เราก็จะหลบตรงนี้กันค่ะ
หลบก่อนเลย
มาแล้วค่ะ อืม อสูรมันแอบอยู่ตรงซอกตรงนั้นค่ะมันแอบได้นะทุกคนตรงนั้นอะ
ใช่ค่ะมันแอบได้ตรงนั้น เพราะนั้นตึกมันจะไม่ถล่มค่ะใช่ ระวังโดนบีบเข้าไปนะคะแล้วโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าไปใกล้ดิ ค่ะ
แอบอยู่ข้างบนนั้นก็ไม่ช่วยอะไรค่ะทุกคนเพราะไม้ของเรามันยาวเกินนะคะ
ใช่ โอ้ยมีไม้ไหม
โอเคเดี๋ยวเราหยิบไม้หยิบหยิบ มันอยู่ตรงนั้นมันก็ไม่รอดหรอกค่ะทุกคน มันใช้วิธีที่จะเหยียบหัวเราไปนะคะทุกคน
ใช่หัวเราก็ขึ้นไป
ฮะเกี่ยวเปิดเพลงค่ะ เฮ้ยเฮ้ยอสูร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 อดอปมี ชื่ออดอปมี
ชื่อทับมี
เรียกด้วยเหรอ อืม อสูรไม่อยู่ตรงนั้นเพราะว่ามัน รถมันขาไปได้ อืมได้ แล้วทุกคนเราฆ่ามันได้อยู่นะคะ อุ้ยทุกคน
โอ้ ว้ายอสูรอสูรเต็มเมือง โอ้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนตีเพื่อนตีดิเพื่อนตีมันโดน แล้วก่อนเพื่อน
ต้องต่อหัวกันขึ้นไปค่ะทุกคน โอ้โห เราอยากแกล้งพวกอสูรนะคะ นี่ ก็จะปิดประตู ไม่ให้พวกอสูรด้านนอกเข้า นี่ อืม ดูท่าพวกอสูรข้างนอกจะเข้ามาไม่ได้นะเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวปักป้ายเดี๋ยวปักป้ายอุ๊ยปิดประตูปิดประตู ปิดประตู นี่ อุ้ยมีไม้ดีด้วย โอเคค่ะ คลิปนี้มันยาวเกินไปแล้ว แต่คลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ยเออ
เออ
ฮะ